แม่จ๋าได้ทุ่มเทเวลานะคะ ในการเข้าไปหาเพื่อนๆ เข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะ ไปคอมเมนต์ไปอะไรแบบนี้แม่จ๋าใช้เวลานานมาก ใช้เวลาหลายๆชั่วโมงมากในแต่ละวันนะคะ สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน พบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็มานั่ง ทักทายเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ก็นั่งอยู่ ในบ้านนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปด้านนอกเนาะไม่ได้ไปถ่ายทำ คลิปวิดีโอวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็ อยากจะมานั่งคุยกับเพื่อนๆอีกแล้ว มีเรื่องมีราวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆมา พูดคุยกันเนาะกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ พอดีนะคะ แม่จ๋าก็ได้เจอปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับ คอมเมนต์นะคะทุกคนเกี่ยวกับคอมเมนต์ที่แม่จ๋าได้ไปคอมเมนต์เพื่อนๆไว้นะ คือแม่จ๋าไม่ทราบว่า เรื่องราวหรือเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มันเกิดกับ แม่จ๋ามานานแค่ไหนแล้วแม่จ๋าอันนี้แม่จ๋าไม่ทราบเลยนะคะ เพราะว่า เพิ่งจะมาสังเกตเมื่อวานนี้เองนะคะ เพิ่งจะมาสังเกตได้เมื่อวานนี้ ก็คือ แม่จ๋าได้เข้าไปดูคลิปของเพื่อนๆนะคะ ก็คือได้เข้าไปแวะเวียนเพื่อนๆนะคะ ก็ได้ไปดูคลิปวิดีโอเพื่อนๆแล้วก็มีคอมเมนต์นะคะแม่จ๋าก็ได้ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ก็ แบบนี้ค่ะแม่จ๋าจะทำแบบนี้อยู่ทุกวันนะคะ ก็แม่จ๋าก็จะใช้เวลา ส่วนมากนะคะของแม่จ๋าในการทำในการเข้าไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆในการเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ แต่มา แม่จ๋ามาสังเกตเมื่อวานนี้ แม่จ๋าเข้าไปดูอีกนะคะได้เข้าไปดู เพื่อน ในคลิปวิดีโอที่เคยเข้าไปดูแล้ว แต่แม่จ๋าหาคอมเมนต์แม่จ๋าไม่เจอ ซึ่ง แม่จ๋าได้เคยคอมเมนต์ทิ้งไว้ แต่แม่จ๋ากลับไปดูอีกครั้งแม่จ๋าไม่เจอคอมเมนต์ของแม่จ๋านะคะ แล้วก็เลยนึกเอะใจนะคะ แม่จ๋าก็ได้ย้อนกลับไปดูในวิดีโอของเพื่อนๆหลายๆคนที่แม่จ๋าได้เคยทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ก็ปรากฏว่า ก็มีหลาย คลิปหลายวิดีโอนะคะ ที่คอมเมนต์ของแม่จ๋าหายไป อันนี้แม่จ๋าก็ไม่แน่ใจว่า เกิดจากสาเหตุอะไรเนาะนะคะ ก็มาเล่าสู่เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยกันนะคะ แล้วเผื่อใครมีประสบการณ์ นะคะ มีใครมีประสบการณ์ปัญหาแบบนี้นะคะ ก็ อาจจะเข้ามาคอมเมนต์แนะนำแม่จ๋าได้นะคะ ว่า มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ซึ่ง แม่จ๋าก็พอแม่จ๋าเห็นปัญหานี้เกิดขึ้นนะแม่จ๋ารู้สึกแอบเศร้านิดนึงแอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรแอบผิดน้อยใจเอาไม่เรียกว่าน้อยใจนะ แม่จ๋าก็แอบ เสียความรู้สึกนิดนึงอะค่ะแอบเพราะว่า แม่จ๋าได้ทุ่มเทเวลานะคะในการเข้าไปหาเพื่อนๆเข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะไปคอมเมนต์ไปอะไรแบบนี้แม่จ๋าใช้เวลานานมากใช้เวลาหลายๆชั่วโมงมากในแต่ละวันนะคะแล้ว พอปรากฏว่าคอมเมนต์หายไปอย่างเงี้ยแม่จ๋าก็รู้สึกว่า มันโอ้ยเราอุตส่าห์นะใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมงเพื่อทำสิ่งนี้นะ อะไรแบบนี้แล้วมันหายไปอ่ะทุกคนเหมือนมันสูญเวลาไปเปล่าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะก็ แม่จ๋าก็ยังสู้ใหม่นะคะก็ยังไม่เป็นไรแม่จ๋าก็ยังไปแวะเวียนหาเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะแต่เพียงแค่ มันอาจจะมีปัญหาทางระบบหรืออะไร อันนี้แม่จ๋าก็ไม่ทราบนะคะแต่ก็ถ้าใครมีประสบการณ์หรือว่า คำแนะนำอะไรต่างๆก็คอมเมนต์มาแนะนำแม่จ๋า ได้นะคะทุกคน นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เท่านี้ค่ะแม่จ๋าก็จะมา เล่าเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับปัญหาที่แม่จ๋าได้เจอมากับตัวนะคะแล้วก็ อาจจะเป็นการ ทำวิดีโอขึ้นมาเพื่อขอคำแนะนำจากเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่มีประสบการณ์ด้านนี้นะคะก็คลิปนี้นะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามา รับชม เข้ามาสนับสนุนให้กำลังใจนะคะแม่จ๋าเนาะแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพใจสุขภาพกายนะคะที่แข็งแรงนะคะทำมาหากินนะคะกิจการงานอะไรต่างๆขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย